สวัสดีทุกท่านที่สัญจรรถเมล์ผ่านไปผ่านมานะคะ เสียงนี้เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงนะคะ
คือการปักหลักได้ของอนาคตใหม่ใน สี่ ปีที่ผ่านมา เราเป็นพรรคเดียวที่กล้าอภิปรายเรื่องงบประมาณสถาบันกษัตริย์ กล้าใส่รายละเอียดของกองทัพ เป็นพรรคที่กล้าพูดเรื่องทุนผูกขาดและชนกับนายทุนจริงๆ แล้วมันมีคนเอาด้วยกับเรา เราคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว และสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังพัดมาแล้ว ไม่อยากให้มันจางหายไปเนาะ เราอยากทำให้มันโหมกระพือ แล้วก็สุดท้ายให้มันเป็นพายุ แล้วก็ เปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปเลย สวัสดีนะคะ ชื่อไอซ์ค่ะ รักชนกศรีนอก ก็เป็นผู้สมัครในเขตที่ ยี่สิบแปด กรุงเทพมหานคร ประกอบด้วย สาม เขตด้วยกัน จอมทอง บางบอน หนองแขมนะคะ ก็ก่อนที่จะมาเป็นผู้สมัครเนี่ย ก็เป็นคนขายของออนไลน์ แล้วก็เหมือนกับพอมันเป็นช่วงที่มีม็อบอะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไปร่วมม็อบด้วย เป็นผู้ชุมนุมธรรมดาเลย แล้วก็จะมีคนมาขอสัมภาษณ์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็โดน หนึ่งหนึ่งสอง กับพรบคอม รู้สึกแบบนี่มันเชี่ยอะไรวะ คือเป็นคนธรรมดาที่แบบนี่กำลังจะปิดปากกูเหรอเนี่ย คือเอาคดีมายัดนี่คือยังไง คืออยากจะแบบให้เงียบหรือว่าจะให้ติดคุกแล้วเลิกเลิกขับเคลื่อนหรออะไรเงี้ย หนูคิดแบบ ง่ายมากนะพี่ โดนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ติดคุกแน่ๆ หกปีถึงสิบปี คือก่อนที่จะติดคุกไปเนี่ย คือ เวลาที่ยังไงต้องเสียไปอยู่แล้วเนี่ย จะเอาไปติดคุกหรือว่าจะเอาไปใส่เต็มกับงานการเมืองแล้วให้ประเทศนี้มันเปลี่ยนให้กฎหมายเนี่ยที่เราโดนเนี่ยมันเปลี่ยน
สิบสี่ พฤษภานี้นะคะ ก้าวไกลสองใบประเทศไทยไม่เหมือนเดิมค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้น่าจะประมาณปีกว่าๆแล้วนะ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยคือทำงานแบบตะกุกตะกักมาก คือเราก็เขินเนาะ แบบอายว่าไปเจอประชาชนทั้งๆที่แบบดูท่าทางจะเป็นคนปากดีนะ แต่แบบก็เขินที่แบบเดินเข้าตลาดหูคนเต็มเลยเราจะไปแบบแหกปากโวกเวกโวยวายมันแบบ ได้ปะวะอะไรเงี้ย
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
เดี๋ยวนี้เหรอโอ้โหถือโทรโข่งคนเดียวก็ไปไปตลาดไปไหนไปหมด
แทนพ่อแม่พี่น้องชาวหนองแขม
พรรคเราก็
พี่วินสวัสดีค่ะ
คือ คือความคิดมันสดใหม่อะเนื่องจากเราไม่ได้ถูกนอมของการเมืองเดิมๆมาบอกว่าเราต้องทำยังไงอะมันเลยก็เป็นเหมือนกับคิดอะไรได้ก็ทำเลยทำแล้วก็เทสว่าดีไหมไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้คิดใหม่
ฝากท่านไปสนับสนุนเราหน่อย
ที่ไปยืนที่สี่แยกอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแบบมึงพวกเราไม่มีเวทีว่ะแล้วก็ไม่มีตังค์ไปตั้งเวทีด้วยเอาไง อยากปราศัยเหรอมึงเอาสี่แยกเลย เอาคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยแหละมาเป็นผู้ฟังเรา ต้องบอกนะคือเราก็เป็นคนแบบหัวรุนแรงระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นคนตรงจะเรียกสุภาพสุภาพหน่อยก็ตรงไปตรงมาเนาะแต่ว่าจริงๆก็เป็นแบบ เป็นคนปากดีอะ
ขอบคุณค่ะ
กว่าจะมาเป็นแบบทุกวันนี้มันก็ ผ่านการเรียนรู้อะไรเยอะนะ เราต้องแบบมาชัวร์มากขึ้นอ่ะมันเราไม่ได้เป็นผู้แทนความคิดของตัวเองแล้วไง เราต้องทำยังไงให้เขาแบบเชื่อมั่น เออคนนี้นะจะมาเป็นผู้แทนของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องแบบมาโตขึ้นเนาะแบบก้าวกระโดด แล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องมีเอมพัตตีให้กับให้กับคนที่มีความคิดเห็นต่างมากขึ้น คือเพราะเราคิดว่าเราอยู่อนาคตใหม่เราอยู่ก้าวไกลมันคงไม่ได้สาหัสขนาดนั้นแต่คือแบบ ก็ไม่นะมันก็มันก็เป็นงานที่หนักแล้วมันเป็นงานที่แบบว่า เราเรายิ่งเราเลือกฝั่งที่มันเป็นฝั่งตรงข้ามกับฝั่งอำนาจรัฐอะ มันยิ่งยากแบบทวีคูณเข้าไปอะมีตั้งแต่ไม่รับโบชัวอันนี้สุภาพสุดก็คือไม่รับ แล้วก็ให้ไปปุ๊บฉีกทิ้งแล้วก็ขยำปลาต่อหน้าเลย แล้วก็ มี ชี้หน้าแล้วก็บอกว่า อีพวกพรรคล้มเจ้าล้มสถาบันไม่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถ้าคนที่เขาเข้ามาถามดีๆว่าแบบ ถามจริงๆทำไมถึงแบบ เป็นอะไรกับกองทัพนักหนาอะไรเงี้ยเราอย่างเงี้ยคือคุยได้เลย
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ขอบคุณนะคะ
ก้าวไกลในประเทศนี้มันเป็นเหมือนเอเลี่ยนอะ คือบางคนสนับสนุนเราแต่เขาไม่กล้าที่จะแสดงออกด้วยซ้ำแค่จะมาให้กำลังใจอย่างเงี้ยมันต้องใช้ความกล้าหาญมากเลยนะพี่
ใช่ค่ะ
ส่วนคนที่มาให้กำลังใจอ่ะคือบางทีไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะเปิดกระจกรถแล้วโบกมือให้เราแค่นี้เรารู้สึกแบบโอ้โหใจฟูละ มันแบบมันตื้นตันอ่ะมันแบบเฮ้ยที่เราที่เราทำไปมันก็ออกดอกออกผลเหมือนกันนะ
ฝากพิจารณานโยบายนะพี่นะ
ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในประเทศนี้เนาะยาวนานมาแบบสิบกว่าปีอ่ะมันเป็นความความขัดแย้งของเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะคะแล้วทุกวันนี้คนก็จะบอกว่าเป็นเสื้อส้มคือเป็นสัญลักษณ์สีเสื้อพรรคอะเนาะ เราอยากจะแบ่งใหม่นะคือมันไม่ใช่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายก้าวหน้ามันไม่ใช่ซ้ายไม่ใช่ขวาการแบ่งฝ่ายมันต้องแบ่งเป็นคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่สูญเสียประโยชน์กับคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ถือครองเอาทรัพยากรถือครองเอาอำนาจคือคุณพี่ที่เป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยกับหนูที่เป็นหัวก้าวหน้าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราต้องร่วมมือกันแล้วจับมือกันเพื่อไปทวงคืนเอาอำนาจอธิปไตยที่ควรจะเป็นของปวงชนชาวไทยทุกคนคือของพี่ด้วยของหนูด้วย
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไอซ์ รักชนก ศรีนอก ผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคน
เราอยากฝากถึงคนหนุ่มสาวว่า เราต้องมีความหวัง หลายๆคนจะชอบบอกว่า
ที่
เราเนี่ยเป็นพรรคที่เพ้อฝันใช่ปะใช่คือเราต้องฝันนะเราเราคือเราต้องฝันเราต้องมีความหวังในการที่จะเห็นประเทศเนี้ย มันมันสามารถดีกว่านี้ได้ แล้วคนหนุ่มสาวนะคืออย่าไปอย่าไปคาดหวังเลยว่าใครแม่งมาจะมาทำแทนเราอ่ะมันไม่มีเว้ย
ไม่ต้องรออีกสี่ปีก้าวไกลพร้อมแล้วในรอบนี้เราพิสูจน์มาแล้วให้เห็นแล้ว
ก็จะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุด ก็เป็นขอเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อะในการสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ขยายสิ่งที่เราเชื่อ ขยายความฝันของเรา ขยายสิ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลง วาดภาพให้เขาเห็นว่าประเทศที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วเอาด้วยกับเราไหม